บทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. คำอธิษฐานตอนกรวดน้ำลงดิน บุญกุศลอันใดทั้งหลายทั้งปวงที่ตัวข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศให้แด่คุณบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติสนิท มิตรสหาย ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านจงมีส่วนในผลบุญนี้ทุกประการ ข้าพเจ้าขอน้อมส่งบุญนี้ไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอยู่ ณ กาลบัดนี้ ทำให้ข้าพเจ้ามีทุกข์ ไม่ว่าท่านจะติดตามมาจากภพชาติใด รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้กระทำล่วงเกินในปัจจุบันชาตินี้ ที่ระลึกได้ก็ดี ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมาอนุโมทนารับเอาบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกตัวทุกตน ทุกภพทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นทิพยสมบัติตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ เมื่อทุกท่านได้รับในบุญกุศลนี้แล้ว ขอจงมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า โปรดอโหสิกรรม หยุดการอาฆาตพยาบาทจองเวร อย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอีกต่อไป ขออธิษฐานใจให้ท่านได้ไปอยู่ในภพภูมิที่สูงยิ่งๆ ขึ้นไป ด้วยอานิสงส์แห่งเมตตาจิตนี้ ขอให้ท่านปราณี ช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่ข้าพเจ้ากำลังประสบอยู่ในขณะนี้ให้หมดไป ให้สิ้นไป ให้สูญไปตั้งแต่กาลบัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้กรวดน้ำฝากพระแม่ธรณีนี้ไปให้ด้วยเถิด สาธุ